Happy Halloween อุ้ยบ้านนี้แต่งน่ากลัว Wow, let me see.
She's that's a good house.
Wow, let me see.
That's a very, very good. Have you seen her hair yet?
Wow.
Oh my goodness, it's so pretty.
Yeah. บางบ้านถ้าเขาไม่อยู่เขาก็ วาง candy ไว้ข้างนอกแล้วเด็กๆก็มาหยิบเอาเอง แต่บางทีเด็กอะเนาะมันก็จะหยิบเกินอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องคอยปรามเด็กๆว่า อันเดียวนะลูกแบ่งคนอื่นด้วยอย่างนี้ ตอนนี้จัดได้น่าไอ้นี่มากอุ้ยดูประตูสิเธอ สวยเนาะ ฝนตกอะเนาะมันไม่ค่อยได้ คนเลยไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่
ค่อยได้เจอฝนตกเลยเนาะ
ใช่ปกติมันจะหนาว หรือไม่ก็อากาศดีอะไรอย่างเงี้ย มีได้ไหมครับ Can I have some? Can I have some candy, please? ไหนดูดีว่าจะได้กินอะไรบ้าง Come with you เหรอ โอเค อ้าวบ้านนี้เขาไม่ได้ give away เหรอ งั้นก็ keep walking แบ่ง candy ให้มามีด้วยได้ไหมครับ
How? Which ones do you want?
โอ้ยทำไมใจดีจังเลย เจอหนุ่มใจดี ไหนดูดิ มีอะไร บ้างอ่ะ
My hat's all wet.
อะรอดเหรอ อะไรอ่ะ นิโก้ this way โอ้ยเอานี้ได้ไหม Hershey
Which one is it? Okay.
Hershey ขอขนมลูกชาย นางไปเอาขนมมาให้ นางบอกแม่ตามมา แล้วนางก็ไปเอา trick or treat จากบ้านหนึ่งมาให้แทนที่จะเสียของตัวเองไปนางไม่เอา ฉลาดเกมโกง โอเคแล้วก็ say trick or treat.
อะไรนะครับ
Have a pretzel?
อืม เหมือนเป็นปีแรกที่นางทำเต็มตัว
อืมคือรู้เรื่องหมดแบบรู้เรื่อง
แล้วก็ ใช่ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ โอ๊ยสงสัยเยอะเกิน
We're gonna go down that way, but I don't think we're gonna go down this way. Okay. John.
Here's more candies.